ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะขะพันธาภัททะสุวิโตเวสสะพุทธะอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ มื้อนี้ลูกได้นำดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอก อ่าหนึ่งชุดกับผลไม้เก้าอย่างสองชุดมาถวายองค์ปู่เวสองค์ปู่องค์ดำองค์ญามณีจันทร์มนตามณีจันทามนตา แก้บนเล่าวศูนย์แปดมื้อนั้น ให้ปู่มารับเอาเด้อแล้วก็ลูกขอบนไม่ลูกจะบนสิบหกพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบหกธูปที่ลูกจุดกับปู่องค์ดำรวมทั้งเลขเน้นของลูกไอ้มีศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดสามตัวมีศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่แปด แล้วก็ธูปกับปู่องค์ดำถ้ามาในเลขเน้นของลูกนี้เลขธูปปู่ในวันที่สิบหกพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกที่ลูกถวายปู่เวส ปู่องค์ดำองค์ญามณีจันทามนตาเด้อ ขอให้ปู่รับทราบว่าลูกได้แห่ลากลำโพงมาตั้งแต่หน้าบ้านมาออดสำนักแล้วมาอ้อมสำนักสามเที่ยวจะมาอ้อมปู่สามรอบปู่องค์ดำสามรอบเด้อ จากรถแห่ใหญ่ที่ลูกจุดต้องไปสนามเพื่อแล้วก็มาลานจอดรถที่เก่าแล้วก็เห็นเพิ่นย่างก็มาไหว้ขอปู่เปิดเมตตาเปิดทรัพย์เปิดโชคให้ลูกหลานเด้อให้ลูกศรัทธาเขาได้มากราบมาไหว้เด้อ ปาฏิหาริย์ไม่ลบคำดูดูคำดูยืนแล้วปู่เด้อ
สาธุ สาธุสาธุเด้อครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแก่บนเจ้าบาทก่อน
แก้บนแก้บน
เดี๋ยวยาง
ไม่ยากไม่ยาก
<laughs> ย่างไก่ดีครับ
ถ่ายรูปแม่ ถ่ายรูปเราแม่ ขออนุญาตเด้
มาเลยครับมาเลยครับ
อ ถ่ายรูป
เข้ามาเลยครับ
เอาไปลงโซเชียล
หืม
<laughs>
เชิญครับ
มาเลยครับเข้ามาเลย
เชิญครับเชิญครับ
เจ๊ตังก่อนไปทางไหนเนาะ
ไปถ่ายรูปเข้ามาเลยครับ
นั่งนั่งอยู่นะครับ
แม่ทายยังนะ ทางจังไหนล่ะเฮ็ดเป็นบ่ กดสีขาว ขออนุญาตค่ะ
ครับมาเลยครับ
กดเดียวเลย
<laughs> ได้ครับได้ครับ
คนเอวเลย ถ่ายได้บ่แม่
ขออนุญาตเอานี่ในมือแม่ไปได้ลืมตัว
นี่นี่มืออาชีพมืออาชีพ
เออมือ
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปครับหนึ่งสองสาม
อืมสิไปพุ่นเด้
อีกรูปนะครับ
ไปไกลเด้นี่
เรียบ
นี่ล่ะงูหลายหลายว่าซั่น
โอ
อืม้
นี่แหละที่มีโศกหลายตัวนั่น
ฝัน
แม่นบ่ เมื่อคืนที่พ่อกับพ่อเราสร้างไปยืนอยู่หน้าบ้าน
นั่น
โอ้นั่นน่ะโศกใหญ่ตัวนั่น
ไปใส่กล้องก็ได้
วิชุลามณีนะ
ก็พี่ดิ
นี้ งาเอ้ยลูกได้นำผลไม้เก้าอย่าง สองชุดดอกกุหลาบสองชุดมาแก่บนของงามณีจันทามนตา ผู้เวทในแก่บนเล่า
ระวังไฟนะครับ ระวังไฟเด้อมีไฟนะครับนี่เด้อ
เลยมาขอบนใหม่เลยลูกที่หกพฤศจิกาเนี่ยกับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเล่นของลูกลูกของให้ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดสามตัวนี้ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่แปดรวมทั้งเลขธูปที่จุดก็ดูค่ะมาในคลิปนี้ลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกที่ถวายองค์ยามนี้จันทามนตา กับองค์ปู่องค์ดำจันทจันทนาคราชและองค์ปู่เวสสุวรรณเด้อแล้วลูกกะทิแห่ตั้งแต่หน้าบ้านลูกมา ที่สำนักหลากลำโพงมาที่เก่ามาอ้อมสำนักสามรอบอ้อมปู่องค์ดำอีกสามรอบส่วนแห่ใหญ่พาลูกไปแห่ตนาเพื่อมาน่าจะจังยากับมาไหว้ปู่ไหว้ย่าไหว้ปู่เวสเด้อ ขอยาโปรดเมตตาโปรดบารมีซอยกันให้สามตัวตรงๆเด้อ
สาธุสาธุ
ฮะ อ่าโควิด
อาจารย์นอตตี้บอกเต็มสูตรแล้วนะครับเด้อ
ลมมาก บ่ลม อย่าเพิ่งหันกล้องเด้ บอไป นี่เลขไทยเลขไทยเดี๋ยว
เลขไทย
เอายังยกมือให้เพื่อนเราก่อนแต่ว่าถูกมันยังโชว์มือแหละ
แม่น
เอาเอา
จังส้มตอนไลฟ์สดก็เลยมั้ง
อันนี้อันนี้เอาไว้ออกพรุ่งนี้
ใช่ครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวยกมือให้เขาเอา
อืม
เดี๋ยวยกมือในกล้องครับ
ครับ
ลุ้นอยู่ว่าอะไรเห็นแล้วเนี่ย
เว็บเว็บเนี่ย
ตกเก่าว่ะ
เว็บ เอา
แม่นบ่
เอา
หืม
โอ้ บัวบอกงวดที่แล้วว่าเมียน่ะ เอาทิ้งหน้าไม่ไอ้นะ บังเกอร์บังเกอร์มีหลายรอบก็คุ้มมาก
มีมาวันนี้ มาวันนี้ได้สัมภาษณ์อยู่ ที่เขาซื้อไอ้สองสี่หนึ่งอ่ะ
เอาละ ครับครับ
โอ้ถือไอ้รางวัลที่สอง
โอ้โห อืม เงิน
เอาเลขธูปไปซื้อ
อ่า
ก็อีกคนหนึ่งใน TikTok อ่ะ
ใช่
ถูกสิบใบนู่นเลย
โอ้โห
เป็นละสองล้านอ่ะ
แต่เขาเดินทางมาไม่ได้เนาะ
ครับเขาอยู่เมืองนอกมากคนนั้น
เข้ามาไม่ได้
แต่ว่า คนนี้อ่ะเดินทางมาได้ แต่คนนี้ก็สี่แสนก็หนักนะแล้วก็
ได้ สี่แสนหนัก
ชุดสามหมอนั้นก็ถูกรางวัลที่ห้านะอันนั้นก็ลูกศิษย์เอกผมนั่นนะครับสี่ใบนั้นลูกศิษย์เอกผมยังว่าอยู่
สี่ใบ สี่ใบครับ ที่
แล้วผมบอกเอ้าผมกลัวลูกศิษย์ที่มาบ่อยๆไม่ถูกแต่เขาก็ถูกแล้วก็พี่
ถูก
ที่ขี่รถบีเอ็มนะที่สวยๆนะอันนั้นก็ถูกห้าแสน
ฮะ
ก็ทูบที่ที่นี่เก้าห้าหนึ่งเลย
อืม
เฮ้ยแต่ว่าผมก็เลยมองว่าเนี่ยคนที่ศรัทธาแล้วเขาแบบตั้งใจมาเนี่ยเขาได้ทุกคนเลยนะไม่ผิดหวัง
ครับ ก็เลขของอาจารย์ก็เป็น
เออมันก็ไปเตะปู่ไปเตะเข้ารางวัลไหนรางวัลนั้นได้เลยครับ
อืม ใช่ครับ
ลุ้นตัวสุดท้ายอยู่ศูนย์มากนะ
ไอ้ยะไอ้ยะ
ไอ้เหรอ ไอ้ยะ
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 ตัวเฮ้ย
แม่นแม่น
มีนี่นะครับแล้วก็นี่ อุ้ยขนลุกเลย
นี่
อุ้ย
ศูนย์ไหม ศูนย์ไหม
ว้าย
ศูนย์
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวกลัวล้มต้อง
เดี๋ยวบอกเมียก่อนขออนุญาตซื้อตัวนี้
ซื้อก่อนเลยเหรอ
ซื้ออุ้ย อุ้ยตรงๆเลยครับ อุ้ย
ถ่ายบริษัทเลย ใช่ไหม
ใช่
โอ้ย
เบิ่งได้สองแบบ
ใช่เลย
ย่ำได้เลยว่ามีศูนย์พร้อม
อืม
เด็กเก่าพร้อมฝันไปฝันมา
อืม
เห็นไหมย่าว่าเองเลย
<laughs>
เฮ้ยยกมือให้เพิ่นอยู่บ่มีไอ้ไอ้เพิ่นได้อยู่
นะครับ รอพรุ่งนี้นะครับ ของจริงนะครับ สามทุ่มนะครับเด้อ
วันนี้ก็
โอ้มีเฮเลยครับ มีเฮแน่นอนวันนี้
อ่ะนะครับเมื่อกี้จุดธูปไปเดี๋ยวเป็นยกมือให้ก่อนแต่ว่าบ่คันได้เบิ่งน้ำดอก
นะ
กะ เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเลขเนี้ย
ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเด้อเอ้า
นะครับที่จุดธูปนะอ่ะ
จบ หมดเวลา
เขียนได้เขียนได้
ดูนะได้ได้เอ้าได้ที่จุดธูปไปแต่ยังไม่ให้ดูธูปแต่ว่าอันนี้ยกมือซื่อๆ
หมดหมดหมดเวลา ครับ
ยกไม้
ฟับ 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 อือหือ
เบิ่งเอาเองนะครับเด้ออะไรตัวใด
เออ
ขนลุกเลยครับ
พิจารณาเอา
แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้นี่กลับหัวก็ได้เนาะกลับหัวเป็นนี่ก็ได้กลับนี้เป็นได้ก็ได้นะแล้วก็มีมิสุ
ใช่ใช่ครับใช่
ก็เป็นยังว่าเราตัวเดียวเลยยังมีศูนย์ติดไปน้ำนะครับในวันนี้กะ
<laughs> นะ มีศูนย์ ศูนย์มานะครับ ศูนย์มา
แต่ว่าเนี่ย อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังว่าเดี๋ยวยังว่าเดี๋ยวยังว่า
เออว่าได้ได้ บัว
<laughs> คันปาก
บัว
พอแล้ว
คันปาก
ได้ว่าคันปากตัว
พอแล้วพอแล้ว
คันปาก
ยกมือเอา
เออ
คันปาก
นี่นะครับดูใหม่ดูใหม่
นี่แหละครับตัวนี้แหละ
ดูใหม่เลยครับเด้อ
ยกไม้เนี่ย
เฟิบ
เออ
เอา
เอาไปตัดเลนเอานะครับ
พิจารณาเอาเด้อครับ
ครับเดี๋ยวเรา
ใครเห็นก่อนถือว่ามีดวง
มีดวงนะครับเด้อ
ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนอันนี้ย้ำเป็นธูปปู่นะครับ หลายคนจะเผื่อไปดราม่าว่าเฮ้ยมาแต่ไหนคือเราให้ต้องธูปปู่แล้วก็เลขเราอยู่แล้วแต่ว่านี่
ใช่เป็นเลขปล่อยก็เลขธูป
เขายกมือให้เบิ่งก่อนนะธูปเรายังไม่ถ่ายให้ดูเฉยๆแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับกลับไปหาลอตเตอรี่ไปตัดเลน
ใช่วะยังไม่
ตัวกลางเนี่ยตัวกลางเนี่ยสามารถกลับหัวได้เนาะกลับหัวได้
ครับกลับได้กลับได้
อืมไปตัดเล่นนะครับก็ใครเห็นก่อนก็ถือว่ามีดวงก่อนเพราะว่า
โชคไปนะครับ
มาประมาณนี้
งวดเมื่อกี้สองสี่หนึ่งไปออกรางวัลที่สอง
อืม
ก็วันนี้ ช่องพี่ออสัมภาษณ์อยู่ถูกเท่าไหร่สี่แสน
สี่แสนครับ สี่แสน
อ่าอีกคนนึงถูกสิบใบสองล้านกว่าบาท
สองล้านกว่าบาท
อ่าแต่คนนี้ก็ถูกสี่แสนนะครับนี่ก็
เป็นโชคของเขา
ครับเป็นโชคใครเห็นตอนนี้ตัวตรงมันก็จะเป็นนี่เลย นี่ไปซื้อลอตเตอรี่ครับผมก็จะไปซื้อตอนนี้แหละว่าไม่ยังหรอก
น่าครับ เห็นไป
โอเคครับโอเค
ศูนย์ไม่รุดนะ
บอกไป ซื้อเลย
ศูนย์ไม่รุดนะครับ ศูนย์ไม่รุด
เออทำนี่รุ่นครับ
เป็นไม่รู้จ้า
สาธุ สาธุอ้าวมีโชคมีหมานกับหลวงปู่ด้วยครับเด้อ
อ่าดูครับสาธุครับ ก่อน
ขอพรแกเอาด้วยครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวให้ อาจารย์ถ่ายไว้นะครับ ไว้ลงวันนู้นนะครับเนาะ แต่ว่า แวบๆนะครับ แวบๆเราขนลุกเลย แวบๆแวบ
ไปไทยเอา
พี่อ๋อถ่ายคลิปบ่
ๆนะ ถ่ายคลิป
ถ่ายไว้ก็ได้ตัวค่อยลง
ครับ ถ่ายไว้ลง
ตั้งเวลาลงอะไร
มันออกไปได้สุดมันเลย
อ๋อ
เออ
อ๋อไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรครับ
จานฝันดีบ่เนาะ
อืม ถ่ายคลิปเอาไว้อ่ะขอบคุณครับนั่น
ฝันดีอยู่แม่ฝันว่าคนมาขอเหล่าขาวสี่สิบ
อ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
โอ้สา
ขอเหล่าขาวแม่แต่เหล่าขาวมันก็ยังแหละกับที่ศูนย์แล้ว
สวัสดีครับ อืม
ได้ว่าแม่ก็ฝันตั้งแต่สามคืนหลังจากหวยออก
นั่น
โอ
ฝันมาได้มานี่ล่ะ
้ ครับ
อืม
มาเห็นแตะงูเต็มอยู่
นั่น
นี่ละปูเพิ่นกลับมาแล้ว
งูหลายนี่ปูนี่ดิเออ
เออ เอ้าถ่ายได้ อ่ะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เนาะสวัสดีครับ